เตอร์อายุที่แปดปีแต่อย่าลืมว่าเตอร์ยังเป็นคนที่ไม่บรรลุนิติภาวะ วันนี้เตอร์ไว้บวชอาจารย์เออพอต่อเช้าเตอร์อีซึกขึ้นมาแต่พอไม่เดือดร้อน พอปัจนี้เตอร์หลวงพ่อใจยินดีรับไปเตอร์ไว้เป็นศิษย์ของพ่อในวัดนี้
ขอบคุณมากเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เออนี่เป็นศิษย์ของอาจารย์หรือที่ต้องคำอยู่ในวัดนี้ลูกนะเตเตอร์มาเรียนวิชาในเวลากลางวัน
ค่ะ
กลางคืนนั้นอย่ามาในวัดเด็ดขาดเพราะคนใจพี่ กลางวันให้มาเรียนในวัด
แล้วกลางคืนหนูจะไปนอนพักที่ไหนอะคะ
กลางคืนให้เธอไปพักที่บ้านใหญ่หีบ
หีบไหนเลยคะหลวงพ่อ
ช่วยเต้ปุดแก้วหีบลีเออ เมื่อช่วยกันแล้วกูก็จะ
เป็นความ ปลื้มใจของหนูมากเจ้าค่ะอาจารย์
ดีแล้วนะลูก
สวัสดีนะคะคุณขา ค่ะ คุณเป็นใครอะคะ
เป็นเป็นนายกค่ะ
นายกค่ะ คุณชื่ออะไรเลยคะท่านนายก
ยี่ยิ่งเปียกค่ะ
อยู่ภาคไหนอะ
ลูกลูกเรียกลูกเรียก เจอปากไม่น่ารวมรัฐบาลกับแล้ว
คนหลังนั้นชื่ออะไรอะคะ
ชูวิทย์ครับ พระมันตาได้ติดร่างอยู่แก่ๆก็ เดี๋ยวมัวไปทั้ง
คุณว่าฉันสวยไหมคะคุณเปียก
ช่วยกับผมไม่แม่นเคยเคยช่วยวันนี้มาก่อนไม่เคยเห็นใครอ่ะ น้องน้องชื่ออะไรอะครับ
น้องชื่อควายหญิงสุชาดาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแตงอ่อน
ที่เจอหน้าพัดกับใครนะ ใครใครก็ใกล้กูนะไอ้เข็มเปรต
คุณนี่พูดจาลามก ขอจับมือหน่อยได้ไหมคะเราเป็นศิษย์สำนักเดียวกันแล้วอะ
กับยินดีจับเลยครับผู้ผมยินดีมากๆเลยฮะน้องจับมือผม เป็นบุญกุศลแล้ว ถือว่าขึ้นมาจากนี้ไม่ตายแล้วแล้ว มึงให้บุญแกอ้อมเลย เป็นบุญกุศลแล้วกู น้องเปียกให้กูจูบมือมึงเป็นบุญมุกตีดิน้อง เรานั่นน่ะกับเปิดกุ้งกันดิน้องให้กูจูบมือมึงตีที่ได้กูมากี่เนียนไหมเพื่อนก็จูบมือตามนี้ตามมาไม่ได้แต่ว่าพึ่งพากันได้มั้งเลยเราใช่ไหมลองแล้วอ้อมไม้มือนางเอกลองแล้วลองแล้วพวกแกเป็นบุญแล้วแล้วกูก็ มินต่อดองอีตายโหง โยห้ามมินอย่าไปพร่ำกับพวกนี้ทำเสียเวลา นะ
ค่ะหลวงพ่อพรุ่งนี้หนูจะเริ่มมาเรียนเลยนะเจ้าคะ
เออไปปักบ้านใหญ่ฮีบต่อชามาเรียน
ค่ะ
ไปหลบไป จักเดียวใจยองจักรีมาวารีมาวัด อาจารย์ นมัสการหลวงพ่อเจริญพรลูก นมัสการครับท่านอาจารย์ที่เคารพผมเองชื่อว่าคว้าชายพานุจากแต่ประมาณนครดินแดนชาติการเป็นราชโอรสแห่งเสด็จพ่อเทพราชเสด็จแม่ทิพย์มนทา ผมมาที่นี่เพราะเนื่องจากว่าเหตุการณ์บังคับเสด็จพ่อบังคับให้ผมแต่งงานผู้หญิงที่ชื่อว่าคว้าหญิงสุชาดาแต่ผมไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นเลยผมไม่ได้รักเธอผมก็เลยหนีมาตั้งใจจะมาบวชที่นี่ พอนี่มาตากันนะ มัวลงแลวัดกูทีนี้ นี่มาพบกันแล้ว อาจารย์บวชให้ผมได้ไหมหลวงพ่อพอไม่บวชให้เด็ดขาด การบวชให้คนไม่ใช่บวชเพื่อบวชเวอร์บวชว่ากูไม่บวช อาจารย์บวชให้ผมนะหลวงพ่อไม่บวชเด็ดขาด ผมเป็นคว้าชายต่ำใจเป็นตายายไรกูไม่บวช ถ้าผมได้บวชที่วัดแห่งนี้ผมใช้เสด็จแม่มาทอดกฐินสักสิบล้านบวชต่อเดียวเลย ไอ้ปุ่นแก้วไปซื้อวอนซื้อบง กูตั้มไอ้ไงว่าวัดโลกพอเด่นนี้สักทีกู แน่ๆแล้วกูกันนี่ อาจารย์ช่วยบวชให้ผมกันนะอาจารย์ ผมไม่ช่วยเจอเบื้องมุงลังกาให้สักแป้นคอยบวชปีหน้ามึง ผมลำเลียงละเหตุ หรือที่ช่วยบวชให้ผมเตีย ไปเจอเล็กไว้จุดกุดได้แต่ตอนเดียวนี่ แม่มึงไม่ใช่แม่มหลงจุดเองนี่ เปรียบจุปนันบ้าแต่เหลือไม่เก้าวัน ท่านอาจารย์บวชให้ผมได้ไหมพอไม่บวชลูกป่าใจปานุแต่พอยินดีจะรับไปเตอเป็นสานุศิษย์ในวัดนี้ศึกษาวิชาธรรมะเพื่อนำไปดูแลบ้านเมืองประชาชนต่อไป ผมขอบคุณมากอาจารย์รับผมไม่เป็นลูกศิษย์แล้วเออ อาจารย์ครับ เรื่องของมึงอะช่วยเดี๋ยวปีล่วงจดไว้มั่งปฏิตุลา ให้นู่นไปจดเบอร์ช่วยไปที่ เห็นไหมแกยังรัดจดกับว่าเรื่องเหมือน ไอ้ตาเดี๋ยวไปจดไว้มึงตามนะกูไม่ตามไม่รู้กว้างกูเออกูจะไหน เบอร์ไรน้องใจของมึงเออ ของไหน อืม ชุน ไอ ไอชุน ชุนชุนชุน ชุน ชุนชุนครบแล้วเด็กเออสิบตัวไม่จ่ายมันอังอ๋อ ไม่คุณนึกว่าครบแล้ว ครบหรือ จึงมึงไปกีบแม่ไม้ตีรุ่นมันเออ ทีนี้แม่ไม้ยัน หนังอยู่หน้าบ้านติดแกลเลยนะ ยังอยู่แต่มันเออตึงมันเหยียกกูนกูตึงพี่ต้อง ไปไหนแวะกว่าเตียวเด้ เตียววังบ่ แม่ไม้แบบนั้นไม่กว่านี่ พี่ต้องเออเราอยากกินนุ่นกว่าไม่ปลื้มแม่คุณเดี๋ยวพี่ขึ้นกันนุ่นในเต แต่มันใจกูขึ้นนู้นถึงกูตั้งชีวิตต้นไม้มอนขึ้นเลยนี่แกแต่มันใจกับกูจำเป็นเลยแต่กูขึ้นบักเดียวมันขึ้นต้องวางมาดกันนั่นเข้าใจไหมแต่แต่แต่ก็แต่กุมหมากเร่งที่มันไม่เป็นสุภาพบุรุษนั่น สุภาพบุรุษเออกูขึ้นบักเดียวเลยแม่มายืนโยกประหลังพี่ต้องก่อนแก๊ง
แม่อยู่ปิ้นรอกินกันนุ้นสักเดียวแม่คุณจะกินนุ้น
พี่ต้องมันยืนเต้นอยู่ประหลังไอ้กูก็ขึ้นบักเดียวไม่คิดชีวิตกูควันป้องเดียวหยัดแม่แล้วลงต่างกูต่างนุ่น ใช่กูควันกิ้งแต่กูนั่งนะ ปริ้งเดียวตึงดินลาย ตึงดินลาย เห็นหน่วยตามง่ายแล่แล่แล้วหน่วยตาแต่ว่ากี่แล่นุ่นจ้องยุ่มในเว่ในเจ้าแม่ไม้เด้อ ปริ้งเดียวตึงดินลาย น่ากินดูจริง คนเมื่อในท้องเนี่ยเออ
ทำยังไงให้พี่ทองเลิกจีบผู้หญิงล่ะคะ
อ๋อทำยาก อันทำให้ต้องเลือกจีบหญิงอันทำให้นายเลือกจับมวกหายว่า นายเลือกจับมวกมาทำไมมั้ยกูทำเลือกด้านทิ้งแล้ว ตั้งด่านอยู่ที่แยกวันนั้นพอกูขี่รถไปถึงนายว่าจอด สวดเดียว ว่าผมไม่เจ็บครับ นายว่าไม่เจ็บแบง แบงแบงกูขี้ออก แม่มิ้นมาเลือกด่านเลย กูลบมาลังกี้ในบ้านกลับไปเลยยังแต่ช่วยตั้งปรีอยู่แล้ว น้อยไปมาแล้ว บาท ถึงไอ้ต้องเรื่องจีบยิงไม่ตุ่มอยู่แล้ว ขนาดน้องเมียกูมันยังจีบเลยมึงคิดเลย น้องเมียกูลงอาบน้ำในซ่าถึงน้ำมันเต็มคอเลยเสื้อในไม่ใช่น้องเมียถึงไอ้ต้องเขาอีเล่นุ่มไม่เตะตำปือก็ลงทุนวิทย์นุโอ้ วิทย์เลยต้องวิทย์เลย ใจเครื่องตุ้งนี่เพื่อนตุ้งนี่ เอาแต่กูไม่เกี่ยวคนเรามันยศแต่ปาลั่งความรักแล้วกูวิทย์เลย วิทย์วิทย์พอนุ่มตำไตหล่อตรงนั้นก็หนังที่จัดเปรต พอหนังกันเตรียมก็หลามันก็เฉยๆเออ มึงจำเพื่อกันแล้ววิทย์ต่อแล้วกูก็วิทย์ต่อกูไม่ต่อนี่ วิทย์ต่อวิทย์ต่อ วิทย์วิทย์พอน้ำตำไตแห้งตรงนั้นในปองฮักเจ็ดแม่ เต็มน้องเลย ยังจำเพื่อกันแล้วกลับไปบ้านเลย ว่าเมาเครื่องไว้ไปจอดไปถึงน้องปรากฏว่าน้องก็ขึ้นไปซะแล้ว ขึ้นไปซะแล้ว แต่จำเพื่อกันแล้วมึงแค่ปักบุงกูได้ต้องสี่บาท มึงเจือมาแกปักบุงกลึงชอบแต่กูกินแต่ต้นเม็ดเลยของกูเหนื่อยนี่กูวิทย์จากยาวนู้เออ แม่มปัดปักบุงกับปลายกลางเร็วนั้น รอยกูเจ้าติดต่างยานปักบุงไอ้กลางโยนไอ้ยานปักบุง ปัดหยัดแม่มกินแล้วเป็นแรง ปากกันกวนนี่ไต
พี่ทองนี่อย่าโมโหนะคะ
ไม่ปรีตอนน้องยกอย่างข้างน้องนะ
ค่ะ
ครับ
พี่ทองอายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบสองเลยครับ
เหลือเชื่อหกสิบสองปีแล้วเหรอคะ
ครับ
ทำไมหน้าตายังใสกิ้งมันเด็กวัยรุ่นเลยอ่ะ พี่ทองกินคอลลาเจนเลยคะ
ก็นอนซุปไก่ทุกคืนครับบำรุงร่างกายครับ
กินซุปไก่
ครับ ห้องทางนี่เจอไอ้ทองซุปไก่กรองดังออกสิบบาหลันกาโกนาบาท ซุปไก่จะกด ไม่ซุปไก่กันนอน ผมกินได้ กินเอาไปปลื้อ มาโรไม่อมละคืนน้ำร้อนตามร้อยตาย ไม่เกี่ยวกินได้เป็นนะ ไอ้โต้แดกกลางแข้งไม่ได้ว่ากู กินได้โตกลางแข้งเมาขึ้นว่าตาไล่ ตั้งอยู่ในตู้เย็นสักครึ่งโลได้ว่าแม่ว่าเหนียวใครวะ มันปั๊บเดียวดูดกล้องกู ปาไป
อยู่กันแบบนี้ทุกวันเลยเหรอคะ
กลับไม่เตียวไปได้ก็เจ๊ง เดี๋ยวกูต้มหมดแดงไว้ครึ่งหม้อกูจ้าเจอมาหมดแดง ก็ไอ้เต้จ้ะไม่กูไม่รวนกูเลยเต้จ้ะ เนี่ยเต้จอยต้มหมดแดงกูมันรู้ว่าแกงอะไรยันหมดขึ้นตั้งหม้อแล้วยังตั้งอยู่เลย ปรีดกัน บาด เหนื่อยแล้วกูโยกับโบจู ไอ้ตองกินแล้วเก่งไว้ไอ้โตกับมันกูล้างเองเป็นตัว ไปน้อยเรียกว่ามึงเห็นรอบกำป้ามอเตอร์ไซค์ไปซ่อม ที่น้อยโรงพยาบาลมั้ง อันนี้แกมึงตามอะไรกูเคลียร์ทางหน้ากูว่าว่าเนี่ย ซ่อมที่ไหนซ่อมรถก็ซ่อมที่ไหนอ่ะที่อูนู่นเลย ข้ากูตามมาอูน้อย อูนี่อูแก่ๆนี่ สมพลชีวิตนี่ สมพลชีวิตเออ ซ่อมรถยนต์อย่ารถเครื่องไงซ่อม อูสมพลชีวิตเนียนร้อยเละซ่อมดีเละจะลาดีตาย วิธีดึงโลกาแกไม่ใช่โบแล้วจำเปลือถ้าเราพารถยนต์ไปตึงจอดปั๊บ ยืนแรงกันเลยอาคารมันปลื้มมั้งกับรถคุณยืนแรงกันนู่นกันนี่เราแรงกันเด็กตอดแล้ว จอดได้ร้อยตอดรอแล้ว พอกูตกลงว่าเจ้าพ่อเจ้ามูเอิญไปตะกับว่าไปตึงแล่รอตอดแล้วไปไหนแล้วคือเดียน ไปไหนแล้วตั้งเกรงกันแล้วเจ้ามันแล้ว จริงๆรถกูมาที่บ้านนำก้นนู่นเรียกแค่ตอดรอบนนู่นไงเต็มเลยนะ จอยวิธีล้างโลกากันแล้ว อีไตได้กูตีตี สมพลชีวิตนั่นเออเนี่ยเจ้าคนคุณนี่จอมดีเลยของคน ป้ารถเครื่องไปจอมเลยว่าจอย รอรัวนี่ หมายแกปลารอให้ปลาเจ็ดแกลบตึงบอลกูกล้ำเลยก็เลยใจแกใจรอมาที่โอ้ นี่จอมดีจังนะรถ กูไปซ้อมก่อนมึงแล้วร้านนั้น กูป้ารถไปกวานห้องเครื่องก่อนก่อน ไปตึงกวานเสร็จเกรถมาตึงบ้าน ทางอูโตมาบอกว่าคุณเมาเครื่องกันอยู่ที่ร้านเลย โบแล้วมึงโบแล้วมัน รถไม้เครื่องเก้มาพลื้นแต่กองมึงมารอมาแสดงว่ากู ต่างคนต่างโบกัน
ทำไมต้องโม้กันด้วยอ่ะ
ไม่ยอมแพ้เนี่ยโบเปรตนี่ ไอ้ตองคนนึง นางวงราวตรงนี้ต้องบอกเพื่อนว่าเขาก็ย่อย เติบจริงหรือตองกองจัมโบ้เลยเพื่อนเอ้ย วันนี้มาเข้าห้องน้ำติดติดบ้านพอจักก็ยกเหี่ยวจิงจกกินก็กูมันตัก จอยโอ้ไม่จัดแต่มันได้ในเรื่องที่ว่ามันมันตักเพลเลย กูเหมือนในวันนี้ไม่ตีเหี่ยวในเลยลงไปเหี่ยวข้างคลอง พอจักก็ยกเหี่ยวปลาจอนตัวโลเห็นก็กูบวนบุย มาตึงตัก ของไอ้โต้กับนักว่าความไม่ยอมแพ้ ของมึงง่ายว่าจอนตัวโลโตเอ็นจอนตักมันนึกว่าเดือนมันนี่กินป้า ไก่ไปได้เต่าใจเดือน
กว่ายิ่งกะเร็วมันติดปีกบินแม่เอ้ยแม่ จากพัวมาไล่วันเหล่จันกันนี่ เคยตามกูบอกว่ากูจะอย่างพัวนี่ วาย ใครร้องเพลงมากี้คะ ปีครับ เสียงดีนะขอบใจครับ น้องคะมาใจไปไหนมาตัวอะไร น้องอามากับควายยิงค่ะ น้องยิงไปได้แล้วอะดูเป็นหนังแรกกับน้องพุ่นตรงดู เราอยากไปนะ ร้อยกว่าป้ามาพบ คนหน่วยก็พบแล้วแล้วนะ เออ น้องคะ น้องทำอะไรอย่างนี้ อ๋อเมื่อก่อนน้องอยู่โรงงานผ้าหน้าไม่ค่ะ ทำเลยไหมเลิกแล้วไม่พอใจ รายได้ไม่พอใจอะผ้าหน้าไม่ว่าก็ทำปีดนี่ อ๋อก็ทำปีหนึ่งไม่มาคือว่าก็ไหวปีดอ๋อ กูก็ไม่เข้าใจเลยนะ น้องไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วค่ะอ๋อ ตอนนี้ทำไรอะน้องทำงานออฟฟิศค่ะ ออฟฟิศค่ะอยู่ไหนอะเออร้านอาหาร เห็นว่าออฟฟิศไม่พอเลิกลานแล้วแค่เขาออฟพาไปควิดไงอ๋อ เออนายเห็นชม ร้อย ทำไรได้จริงเป็นเด็กเสิร์ฟผักหนึ่งค่ะ เสิร์ฟอาหารเสิร์ฟเรื่องเพื่อน เป็นเด็กเสิร์ฟได้ผักหนึ่งค่ะเลือน
หายเหนื่อย ขนาดแรกอย่างน้อยเลย มาตาน้องมาก็ยะก็อย่าดิก แปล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 ก็ก็ดีกว่าแปลแปล ไอ้เจ้ยเปลอเปลือนปลู ปลันปลาปลอมปลูแปลปลามันเปลือนแปลอ๋อเดินแจเปลือ น้อย น้อย มาตาน้องมา รอย โอ้น้องเจ้ย ตุลาเลยมั้งอะเจ้ยมามา มาจอยนี่ นี่มาเที่ยวนี่ กินข้าวแล้วน้องกิน กินกินแล้ว แต่กูว่าฟังเสียงมันก็ไม่กินมาพี่ว่าเลย รอย มาทานกินข้าวเก่งร้อยบ่ช่วยเก่ง เก่งประชน ใช่ ใช่ หน่อหน่อไม้ หน่อไม้เฉยเฉยไม่ไม่ไม่ใช่ หน่อไม้ร้อยหน่อไม้ไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันลูกเก่งได้กับลูกเราวัน ตอง มันร้องกระร้องเลยปักได้กันเหรอ ไม่ได้ก็ไม่เป็นดองนะ กูจบแล้วแล้วนี่ตรงมาบ้าวันนี้ คือ ชื่อเชื่อน้องชื่อ ชื่อเชื่อ พ่อชื่อไรเชื่อง แม่ชา ก็กำเจทั้งรุ่น นุกกันนะเจ้านี่กูจบ อืม มาแล้วไม่ต้องเก็บหรอกนะ ถึงถึงต่อต่อเดี๋ยวนี้ โบชูที่ไป ที่ที่ไป น้อย กัน กัน กันมั่ง หายเหนื่อย ขนาดแรกอย่างน้อยเลย คุณนายดูจริง เห็นถึงเมียไปนั่นแล้วเจ้ยเมียเมียถึงถึงแล้ว ก้อยถุมก้อยมึงถุมมันมันถึงถึงหน่อย ใช่โยกเรื่อยเมียถุม มึงไม่ต้องตามมันตามกู มึงรู้ไหมว่าใจที่เมียได้ถุมใช่มึงฟังแรกขนาดแรก อันขนาดแรกเจ็บขนาดเลย เวลานู้กูว่าตรงโยเนี่ย เกิดเลยเราไปกรุงเทพแล้วมามันได้ตรงก๊อกเลยตายเลย อ่านเนอะเราไปกรุงเทพกับนายห้าง ลบมาเลยอย่างได้ตรงก๊อก อันนี้แกเมียตุ่มเนี่ยพลันพลังแม่เปลี่ยวเปลี่ยวพลันพลูนี่ เรียกวิตายอย่างนี้งั้น แต่ที่มันมาได้ตี ร้อยกองก็เจยเออนายดูตายกอง ใช่ไม่โตไปหอน้องบัวยิงเออ บัวยิงอยู่น้อยแต่ตุ่มน้องจะเร็ว อืม อยู่น้อยบัวยิงอ่ะอยู่ อยู่ปลาย ปลายยา อยู่กระบี่อืม ใช่ไม่โตไปหอนี่ นี่ นี่โทรไปแล้ว แต่ไม่ไม่ไม่ได้คุยเท่าเลย มึงเติมตังกี่บาทห้าห้าสิบบาท พอพอหน่วยหน่วยเติมตังห้าสิบบาทถึงหน่วยโทร พอ หายเหนื่อย พอ พอมันมันรับพอมันรับถึงถึงเหนื่อยว่าฮ่า เฮ้ฮ่าฮ่า ฮ่าพอทำท่าที่โลตูดตูดตูดพอน เออก็หมดได้แหละนะ กันนาอยู่ครึ่งจะบวงว่างอีโหล เฮ้ย ลำบากแล้วนะ เออหายน้อย สวยอย่างกูน้อยแต่ดีกว่ามัน เออ ปีตุลาทับกันนั่นแหละอยู่ปนานาน เออปีตุลาทับกันเลยก็ไม่ใช่ธรรมดา ใจรุ่นน้อยน้องเชื่อ อยู่ตูด ตูมูกไม่ใช่ลูกตูด เออรุ่นตูมูกกันกูยังกันแล้วนี่ ตูมูกนู่นมามาย่างปุกแล้วนะ เออ เมื่อ แล้วเมียล่วงกันพฤติไม่เอาไม่ร้อยเมียล่วงจริง เมียน้อยกันได้ นอนบ้านเมียน้อยอ้อมระว่าจักป้าใช้น้ำยาปรับผ้านิ่มเรียบร้อย บ้านเมียล่วงไอ้เรากูไปยืนเลยเรียกว่าจักป้าหนวดเอากับตีน มาไม้แควบจักกับรำโอ้ เมียล่วงมึงอ่ะ บ้านเมียน้อยหน้าไป ขนาดว่าเราไปแบบเหนื่อยหิวไปนี่ไปตึงไม่จะไปกินข้าวมันแรงจนเอ็มปนคอยเมียน้อยเนี่ย ป้าน้องจ๋าน้องอุ้งข้าวไว้แล้วยังอ่ะน้อง
อ๋อน้องไม่ใช่รู้ว่าผีมาใจผีไม่โทรบอกน้องก่อนนะคะ จริงๆน้องในอุ้มข้าวไว้ท่าพี่อย่ามาแบบนี้ทีหลังพี่โทรบอกน้องกันนะคะ นะนะทีรักนะ
จึงกินใช่แล้วข้าวซอยไข่จองแล้วนะอ๋อ ป้างก็ลาวล่ะ เหลืองเปรต หอมน่ารักเมียน้อยน่าเนื้อ มาเดแจ้ง
เดี๋ยวพี่รอแป๊บเดียวนะน้องไปกดข้าว หุงข้าวให้กินนะคะ
จูบกูติ้งไปอุ้งก้าวแทรกแทรกแทรก
พี่ขาระว่างข้าวสุกเดี๋ยวกินน้ำส้มคั้นก่อนนะคะ
นี่นำจมมันก็ว่านในเมียกันตาว่านเดี๋ยวกูนำตันขึ้นร่องรอยว่า รอยเป็นเบาหวานอ๋อ ไม่ตายโหงจะกับเมียน้อยกับบุญแล้ว ดูแลดีดูแลดีเมียน้อยก็น่ารักให้กินน้ำส้มคั้นเลยตึงเอาข้าวมาให้กินไปบ้านเมียหลวงหัวอุ้งข้าวแล้วน้อง ไปหามาแดกเรื่องไหนเปรต หาก็ใกล้ลุยแม่มาแดกเรื่องไหนกูเต้ต่ำกล่าวเปรตนะไปอ่ะ ว่าไปอุ้งข้าวตีตีวิ่งปลูดเมียเออไปตึงจอกจานจอกจานเสร็จแล้วน้ำจะได้ใจ น้ำไม่ใจแบบตึงกดหม้อเลยตัวอยู่ปอกแป๊กปอกแป๊กมันกลัวตอกเอา เมียหลวงเออ กลัวน้อยระวังข้าวอีจุกน้ำส้มคั้นยังมั่งเออเมียว่าเพื่อน้ำส้มข้ายังแดกปลาจ้ะโอ้ ฮันหนุ่ยก้าแล้วเมียมึงเออกี่ได้กูรับเรือนพื้น ให้ได้แต่เราอีไต แต่กูไม่คบเลย เมียเนอเมียล่วงแล้วเปรตจริง ได้ บ้านเมียน้อยน่าไปเปิดเลยตู้เย็นเลยใจมันจืดดู ตู้เย็นคอยตู้เย็นบ้านเมียน้อยเนี่ย เปิดตู้เย็นบ้านเมียน้อยเปิดปั๊บจะพบลูกเชอรี่ อ่า ตู้เย็นเมียหลวงก็ยังเชอรี่แต่ว่าโอ้ยอ๋อ คลุกไปใจไว้เมื่อกี้ไต
ไอ้หนุ่มแรงแล้วก็ตายจริงเหรอ ร้อยร้อยปีนู่นนะตัวเย็นเมียน้อย
อ๋อร้อยปีแล้วตัวเย็นเมียน้อยเปิดปั๊บพบลูกเชอรี่ กาแฟเบอร์ดี ชาเขียวโออิชิ น้ำดื่มเป๊ปซี่ เป็ดดีกรีแช่ไว้ให้ผอมมึง ไก่มันกินละเป็ดดีกรี จากเดียวใจหรือสาวน้อยคอยระวาดมากราบาตาโยคีเทียสม หนุ่ยนี้มาจากเมืองพระคุณเครื่องในอารมณ์ มีหมอทอมถูกบังคับอาจารย์จับแต่งงาน พอบังคับไม่มีว่าหรือกับกาใจ แต่หนูรับไม่ได้จึงจากมาแต่ตา อยากมาบวชเป็นแม่ชีอาจารย์ งอกันนี้บวชในนั้น แม่ตาวันก็เป็นทิศ ติดวัดว่าก็ปลอดสงสารกับเจ้าน้อย ที่เรียกรอยลูก โอ้นี่เตอร์นี่คือกว่ายิ่งจุจาดาจากประมาณนครเครนาราลูกนะ
ค่ะหลวงพ่อ เสด็จพ่อบังคับให้หนูแต่งงานกับผู้ชายที่ชื่อคว้าชายพานุ แต่หนูไม่เคยรู้จักเขาเลยเจ้าค่ะ หนูอยากจะหนีมาบวชที่นี่เจ้าค่ะหลวงพ่อ
อายุเต่าได้แล้วลูก
สิบแปดค่ะ
สิบแปดปีมันยังไม่ตึงครบบวชเตี้ยลูกมันไม่ครบเกณฑ์จี้ ถ้าบวชปลางก็ได้แต่ว่าต้องบวชเด่นจี้ เด่นจี้น้ำยัง
อาจารย์บวชให้หนูนะคะ
พอไม่บวชให้เด็ดขาดลูก เตอร์มีปัญหาเรื่องของหัวใจสิมาบวชปนี้ไม่ได้ ศาสนานี้บวชเปล่าเลื่อมใสเท่านั้นนะลูก